อันนี้เขาเรียกตำซั่วไหมครับ
ตำป่าจ้ะ
ตำป่ากับตำซั่วไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันค่ะตำซั่วใส่แต่ขนมจีนนะคะ
อ๋อตำซั่วคือใส่นมจีน
ตำป่าใส่เครื่อง
ถ้าตำป่า ใส่เครื่อง นี่อันนี้ก็คือยังเครื่องยังไม่เยอะเนาะบางร้านผมเห็นเครื่องเยอะมากเนาะนี่แบบนี้นะฮะ จะมี ใส่หลายอย่างนะบางร้านใส่ผักกระเฉดเนาะ นี่มีผักกระถิน นะฮะโอ้ มีถั่วงอก นี่อันนี้ตำอะไรครับ
เมนูจะตำปลาร้าหอยดองค่ะ
ปลาร้าหอยดองเนาะ เขาบอกว่าตำมะม่วง แซ่บนี่มีลูกเดียวพอดีเหรอ
มีหลายลูกค่ะ
<laughs> อ๋อ ผมว่าตำมะม่วงแบบอีสานแซ่บ
ไม่เอานิ้วเด้อเลือดก็มา
ๆนิ้วไม่เอา ก็คนรอคิวเพียบนะเป็นร้านรถเข็นข้างทางนะ อยู่ข้างๆโรงพยาบาลยันหีเนี่ย ซอย 92 จรัญสนิทวงศ์ก่อนถึงโรงพยาบาลยันฮีนะฮะ ขายดีนะเนี่ย ลูกค้าเยอะนะเนื่องจากว่าอยู่ในทำเลที่ พนักงานโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยฮะพนักงานบริษัทต่างๆนะพนักงานเป็นพันในโรงพยาบาล อันนี้40อ่ะ
35ค่ะ
35 บาทเอง ส่วนใหญ่ก็จะสั่งใส่ห่อกลับบ้านเนาะอ๋อเรามีไอ้กล่องอันนี้ไหม
มีถ้วยโฟมจ้ะมี
เป็นจานเป็นถ้วยโฟมเนาะนี
ปูปลาร้าก่อนใช่ไหม
่ คนรอคิวเยอะนะ วัตถุดิบที่ร้านก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเขาตำได้เยอะมากดูดิโอ้โห น่ากินอ่ะคนรอคิวเพียบนะ เนี่ยมีพวกพยาบาลพวกอะไรมา รอกิน
ปลาร้าหอยดอง
ที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าเนาะ ปลาร้านี่เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ต้องใส่นะ
เอาขนมจีนเด้อ5 บาท ถ้าจะเอาไปจ้างตำปูปลาร้าเอาเผ็ดๆเด้อจ้า
ตำป่านะ มันมีตำกล้วยตำอะไรด้วยนะ เนี่ยตำกล้วย ตำมะม่วง นี่ตำมะม่วงโอ้นี่มะม่วง น้ำดอกไม้ด้วยนี่เนาะ ใช่ไหมน้ำดอกไม้ไหมมะม่วง
น้ำดอกไม้ค่ะ
โอ้ยตัวนี้ตัวเปรี้ยวเลยน้ำดอกไม้เนี่ย มะละกออีสานแท้เขาจะสับแบบนี้นะสับแล้วก็ฝาน ไม่ขูดนะฮะไม่ขูดเลย ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่35 บาท
มะนาวแพงไหม มะนาวแพงไหม
ว่าบันไดว่าบันได อันนี้เตรียมไว้ตำอะไรครับเนี่ย
อันนี้เตรียมตำไทยจ้า
ตำไทยเหรอ ไม่ข้าวโพดนะ อ๋อข้าวโพดนี่ตำเป็นไทยได้เนาะ
ไทยได้ปูปลาร้าได้ทุกตำค่ะก็เหมือนส้มตำ
อ๋อ ตำไทยตำปูปลาร้า นี่มาดูตำข้าวโพดนะนานๆก็เห็นทีนะตำข้าวโพดตำไทยนี่จะแยกครกนะ อยู่ด้านนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใส่ปลาร้า นี่มะเขือ ที่นี่หามะเขือพวงเล็กยากนะไม่เหมือนทางอีสานนะ
จ้า
ที่เขาใช้เป็นมะเขือพวงอ่ะเคยเห็นเนาะ
จ้า
เออมันอร่อยมากเวลาตำส้มตำอ่ะ เวลาไปโคราชไปขอนแก่นไปอะไรเงี้ยผมจะ กินส้มตำแบบนั้น
ไปแถวบ้านถึงจะได้
แต่จริงๆกรุงเทพน่าจะมีขายเนาะแปลกเนาะ
นี่ค่ะแต่ว่า
มีแต่ไม่ได้เอามา
น้อยมันน้อย
อ๋อมันมีน้อยเนาะ มีน้อย คือจริงๆอ่ะ ถ้าเอามาขายเนี่ยคนแม่ค้า ส้มตำร้านยำเนี่ย เยอะนะทำไมไม่เอามาขายแปลกเหมือนกันนะเขาเรียกมะเขือพวงนะมะเขือพวงแบบทางอีสานอะ นี่
ไอ้ใส่ไข่เค็มให้ดูนะ
โอ้เสียดายตำแหลกเนาะ ที่แรกมาเป็นฝักหวานนะ ใส่เพิ่มไข่เค็มนะครับ เพิ่มไข่เค็มนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
50จ้ะ
เป็น50นะเพิ่มไข่เค็มไป10 บาท
โอ้ย45 จ้ะแล้ว
รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ด
ขนมเส้น ใช่อย่าง ใส่ถุง
ผมเอาให้เขาก่อนก็ได้นะ
ขอให้น้องก่อนนะคะน้องขึ้น
จะได้ผมตำเอาลูกนี้
จ้ะ น้องขึ้นเวรกัน
อ๋อเขาเข้าเวร
เทปก็บอกเทป
เนี่ยอยู่ซอยนี้นะร้านนี้นะใครอยากมาชิมนะ
ลูกซ้ายไปตำปลา
พักก็ พักก็
อันนี้ตำป่าใช่ไหมครับ
อันนี้ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าถ้าปูปลาร้านี่35เนาะ
ปูปลาร้า30 บาท
อ๋อ30 บาทก็มี มันมีเริ่มต้นที่30 35 40
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งตามราคาลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับตามราคาที่ลูกค้าต้องการนะมีเพิ่มไข่เค็มเพิ่มอะไรได้นะ นี่ เอ้าใช้ปูอะไรแปลก
ปูเค็มนี่แหละค่ะจะเป็นปูสุก
ๆปูเค็ม อ๋อปูต้มสุก
ใช่ค่ะ
ปลาร้านี่ก็เป็นปลาร้าสุก
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ไม่มีชื่อร้านนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีชื่อร้านนะเป็นร้านแบบ รถเข็นนะรถเข็นธรรมดานะ
ส่วนมากเขาจะบอกว่ารถเข็นปากซอย92
รถเข็นปากซอย92นี่เนี่ยจะมีพนักงานแบบ ของยันฮีเนี่ยพนักงานเป็นพันนะไม่น่าเชื่อเนาะเยอะมาก มีแต่พนักงานหมอ อะไรพวกนี้ผู้ช่วยพยาบาลอะไรพวกนี้นะครบ แล้วก็เป็นคนที่อยากกินแซ่บๆนะเขาอยู่ข้างในห้องแอร์นะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นคนอีสานก็เยอะนะฮะ ก็มาซื้อกันลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนที่นี่เนาะโรงพยาบาลเนาะ
นี่ค่ะโรงพยาบาลที่บริษัทบ้าง
บริษัทบ้างโรงพยาบาลบ้างคนอีสานเยอะแน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะผมก็นี่ผมมาไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรตรวจไอ้นี่
มาทำอะไรคะ
<laughs> ตรวจเลือดตรวจอะไรพวกนี้นะก็เห็นพนักงานก็คุยกันภาษาอีสานนะเยอะนะฮะ
ค่ะส่วนมากจะเป็นอีสานกันเยอะ
อ๋ออีสานเยอะเนาะ
ค่ะ
แม่ค้าก็เป็นคนอีสานเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ไม่งั้นก็ตำไม่แซ่บนะ
จ้ะ
แนะนำนะครับถ้าเกิดใครไปกิน อาหารอีสานหรือว่าส้มตำอะไรลาบนะ แนะนำว่าเป็นร้านอีสานนี่จะโอเคนะเพราะว่ามันจะได้แบบ เขามีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะเรื่องพวกนี้แต่ร้านอื่นก็โอเคนะถ้าตำรสชาติแบบอีสานได้นะก็ไม่ได้ว่ากัน แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นผมในกินเนี่ยผมจะกินพวกคนอีสานตำจริงๆนะฮะ
ตามใส่ดอกที่
นี่ตำป่า เวลาขายจริงอะพี่ขายทุกทั้งวันหรือว่ามีเวลาขาย
10:30ถึง 5:30ค่ะ
อ๋อขายช่วงเช้าช่วงเที่ยงนี่แหละ 10:30ถึง 5 โมงเย็นครึ่งนี่ก็กลับแล้วกลับบ้านแล้วเนื่องจากของหมด
จ้ะถ้าของหมดก็กลับก่อน
ของหมดก็กลับก่อนนะใครอยากกินก็รีบมาหน่อย
ค่ะ
ร้านนี้ร้านเขาเรียกว่าร้านอะไรอ่ะร้าน มันจำเป็นต้องมามันมีร้านเดียวเนาะแถวนี้เนาะก็ขายดีอ่ะขายดี รสชาติดีด้วยฝีมือดีด้วยเนาะเห็น ลูกค้าเพียบโอ้ของผมฝานแล้วมะม่วง
พี่ข้าวเหนียววะ พี่จะโรยกุ้งโรยถั่วไหม
ไม่
ไม่โรยนะคะเอาแบบอีสานเลยเนาะ
ก็ไม่ใส่ใช่นี่ถ้ารู้จริงต้องแบบนี้บางคนจะไปโรยกุ้งโรยถั่วนี่มันก็โรยได้นะบางคนก็ไม่กินแล้วเนาะ
ใช่มันเป็นบางคนเขาจะกิน
ใช่ โดยเฉพาะกุ้งแดงนี่ผมไม่กินนะ นี่ เครื่องเขาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะก็อยู่ประมาณนี้นะแต่ว่าทำได้หลากหลายเมนูนี่หอยดองก็มีโอ้หอยดองก็มี หอยดองปลาร้าผมเอาหอยดองด้วยได้ไหม หอยดองปลาร้านะ
มะม่วง ตำปลาร้าหอยดองนะคะ
จ้าจ้านี่โอ้ย เจอของแท้แล้ววันนี้ ได้กินแซ่บๆแน่วันนี้ เปรี้ยวปาก มะม่วงนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
มะม่วง35ปลาร้าหอยดองก็35ค่ะ
ของผมประมาณ35 บาทนี่ได้ทั้งจานเลย นี่แบบนี้ นี่มีกระถินด้วยมีกระถินด้วยเป็นไง พ่อค้างงมึงถ่ายทำไมวะ <laughs> ถ่ายไปให้คนดูยั่วน้ำลายนะ
อ่าถ่ายได้ไม่เป็นไร
นี่ครับ โอ้นี่35เองเนาะ ถุงเบ้อเร่อเลย
ได้
ส่วนใหญ่เขาไปกินกับข้าวหรือไปกินเล่นก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็สองแบบ
ไม่รู้ ส่วนมาก ส่วนมากน่าจะกินกับข้าวแล้วค่ะเพราะว่า
อ๋อกินกับข้าวเนาะ
เขาพักเที่ยงกัน
พักเที่ยงนะ แล้วก็บางคนก็ไปกินเล่นบ้างอะไรบ้าง โอ้นี่ตำมะม่วงแล้ว สีแซ่บๆเลยสีแซ่บๆเวลาตำผมไม่ชอบสีจืดๆอ่ะชอบสีแซ่บๆดำๆคล้ำๆอะไรเงี้ยมันจะดูอร่อย นี่ปูอะไรไม่รู้ <laughs>
ปูเค็มด้วยนะคะ
เหรอ เดี๋ยวถ้าทางอีสานใช้ปูนานะปูจืด
ใช่ปูนามันไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้
อ๋อหาไม่มี แต่ที่ตลาดคลองเตยมีหมดนะบอกไว้ก่อน <laughs> ตลาดคลองเตยอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ของเตยมีหมด
ไม่ว่าจะเอาอะไรมีหมดนะครับตลาดใหญ่ ตลาดใหญ่ที่สุดนะในกรุงเทพเลยผมว่านะ นี่เสร็จแล้ว เฮ้ยอันนี้ของผมอ่ะ
ใช่
อากินขอถ้วยหน่อยจะช้อนนะจะชิม
ใส่ถ้วยเลย
ผมไม่มีบ้านครับพี่ <laughs> ผมมาหาหมอผมไม่มีบ้าน อ๋อประมาณนี้
ไข่ปูนะครับ ไข่ปูข้าวเหนียวสอง
เรียบร้อยนี่เสร็จแล้ว ใส่ช้อนให้ นี่แบบนี้
เอาอีกอย่างหนึ่งเหรอ
อันนี้คือเผ็ดน้อย
ปลาร้าหอยดองด้วย
เอาอีกอย่าง
อ๋ออันนี้ไม่ยังผมเหรอ
อันนี้ใช่ค่ะแล้วอีกครกหนึ่งปลาร้าหอย
อ๋อไม่ใช่พี่เอาคนเดียว
ไม่ใช่
เอาครก
คนเดียว
ปูเดียว
เดียวใช่ไหม
แล้วใส่ลงกันพี่ใส่ที่หลังได้ไม่เป็นไร
ได้ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไข่ปู
เอาโคกเดียวเลยพี่ผมกินไม่หมด
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้คือใส่ไปยัง
นี่คะ
อ๋อนี่ตำไทยเนาะ ชิมแล้วแม่เจ้าอร่อยมาก ไม่หวาน แซ่บกำลังดี
ใส่ปลาร้า ว่าไงคะพี่
ขอบคุณที่ติดตามชมฮะโอ้แซ่บแซ่บ นี่ฮะตอนเที่ยงหากินแบบนี้ อร่อยมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ